ครับสวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាស៊ីបាយហើយนะ แต่วันนี้มาจะกินข้าวเช้าด้วยกันครับ เด้อโฮบายตอนปรึกทองคเนียเด้อ ครับวันนี้ก็นี่ ทำงานเหมือนเดิมครับทำงาน แล้วก็มีนี่เด้อนี่สะเดา ลวก นี่งาน ดองครับ งานดองเด้อแม่บางโอนเด้อ นี่ ไง นี่ อันนี้เตรียม ตุกดองนะครับ เตรียมไว้ดองเอาไว้ดองกินอีกครับ ช่วงนี้ก็ หากินง่ายครับ เพราะว่าตามทุ่งนาเยอะแยะครับ นี่ แล้วก็นี่น้ำพริก ราเหมือนเดิม จะใกล้จะหมดแล้ว อร่อย มีนี่เตรียมหอมสักหน่อย นี่ ข้าวครับนี่ วันนี้กินมือเลยครับนี่วันนี้ ข้าวมืออร่อยกินเหมือนสมัยก่อน ไงจะไง รสได้ สแน็ค จากเขมรเรียกสแน็ค งัน จะงัน จากเขมรเรียกจะงันครับ ภาษาไทยก็อร่อย เขาบอกว่าวันนี้พายุจะเข้าหลายจังหวัดครับ 47 จังหวัด ก็ ระวังระวังด้วยครับพายุฤดูร้อนส่วนมากลมจะแรง หอม